ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง สนุกลุ้นมันตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเอริกเทนฮากชี้แจงทีมของตัวเองได้ทำตามแผนได้อย่างดีแล้ว แต่จังหวะเสียจุดโทษในช่วงครึ่งแรก คือจุดเปลี่ยนของเกมทำให้พ่ายแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้คาบ้านไป สาม ประตูต่อศูนย์ โดยเทนฮากได้กล่าวว่า ครึ่งแรกเราทำได้ตามแผน คุณสามารถเห็นได้ว่ามันสำเร็จแค่ไหน ทั้งการป้องกันที่ดีมาก จนแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอความยากลำบาก และแทบสร้างโอกาสไม่ได้เลย เทนฮากให้สัมภาษณ์หลังการจบเกมการแข่งขันที่โอลด์ทราฟฟอร์ด เราขึ้นไปสร้างโอกาสได้หลายครั้ง ซึ่งฉกฉวยโอกาสไว้ไม่ได้มากพอ แต่แล้วจังหวะจุดโทษก็เปลี่ยนในเกมนี้ ผมขอไม่ออกความเห็นเกี่ยวกับเรื่องจุดโทษนะ ครึ่งหลังเราเปลี่ยนเมสันเมาท์ลงสนามเพื่อเพิ่มเกมรุก และเราพยายามขึ้นไป pressing โกลคู่แข่งผิดจังหวะ จนทำเสียประตูที่สองเร็วเกินไป เมื่อสกอร์เป็น สอง ประตูต่อศูนย์ เราจำเป็นต้องเปิดเกมเข้าใส่ แต่เราทำแบบนั้นอย่างขาดสมดุลและลงโทษเพิ่ม เราต้องมีระเบียบวินัยมากกว่านี้ ช่วงท้ายเกมเราเปลี่ยนตัวเพื่อเพิ่มเกมรุกอีกครั้ง เราสามารถเห็นถึงการทำงานอย่างหนักและพลังงาน แต่การเปลี่ยนผลสกอร์เมื่อโดนนำสามประตูต่อศูนย์โดยเหลืออีก ห้า นาทีนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลย เรารู้สึกผิดหวังและหงุดหงิด แต่เรื่องที่ดีก็คือฟอร์มในครึ่งแรก และวันพรุ่งนี้เราจะรวมตัวกันใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมกลางสัปดาห์ ตลอด สาม ครั้งล่าสุดที่เจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เราทำได้ดีมากและทำให้คู่แข่งเจองานยาก สถานการณ์ในตอนนี้ก็เหมือนกับปีก่อนที่เราแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นกัน ดังนั้นเราต้อง move on เพื่อฟื้นฟูร่างกายโดยไว เป๊ป กวาร์ดิโอล่าแนะนำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องให้เวลาเอริกเทนฮากในการทำทีม หลังจากการออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่ที่สุดในรอบ สามสิบสี่ ปี โดยเป๊ปได้กล่าวว่า เก้า ปี เรื่องพวกนี้มันต้องใช้เวลา เขากล่าวโดยอ้างอิงจากประสบการณ์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าชัยได้ ห้า หรือ หก เกมติดต่อกัน และถ้าพวกเขาทำได้ดี พวกเขาก็จะก้าวมาอยู่บนหัวตาราง ปล่อยให้ผู้จัดการทีมได้ทำงานของเขา เหมือนกับที่ผมได้มีโอกาสในซีซั่นแรกของผม ที่เราไม่สามารถคว้าแชมป์ได้เลย เรามีนักเตะ สิบ หรือ สิบเอ็ด คนที่อายุมากกว่า สามสิบ ปี เราต้องการเติมพลังงานและคุณภาพและลงทุนกับทีมด้วย เหมือนกับทุกๆที่ที่ทำ พวกเขาสนับสนุนผมและเรื่องนี้ก็เช่นกัน ต้องให้เวลาแก่ผู้จัดการทีม และพวกเขาจะทำเรื่องนี้สำเร็จ แม้ว่าความเห็นของเขาจะสนับสนุนอริร่วมเมือง แต่กวาร์ดิโอล่านั้นชัดเจนว่าเขาจะไม่ปล่อยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับขึ้นไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นอีกครั้ง บางทีมันก็อาจจะไม่เหมือนกับสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยทำก็ได้ เพราะในตอนนั้นพวกเขามีแค่สองหรือสามทีมที่แย่งแชมป์กัน แต่ตอนนี้มีหลายทีมที่พร้อมด้วยผู้จัดการทีมมากฝีมือ บางทีอาจจะไม่เป็นเช่นนั้น แต่ถ้าพวกเขาตัดสินใจร่วมกันได้ดีทุกภาคส่วน ทั้งผู้อำนวยการกีฬา ผู้จัดการทีม และนักเตะที่มีภาพตรงกัน มันก็น่ากลัวไม่ใช่น้อยเลยนะ จอห์นนี่ อีแวนแสดงความผิดหวังและไม่เข้าใจว่าทำไม วี เอ อาร์ ถึงเรียกให้กรรมการดูจอข้างสนาม จนกระทั่งกลับคำตัดสินมอบจุดโทษแก่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงนาทีที่ ยี่สิบห้า ตอนนั้นสกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ รามุส ฮอยลุนลงไปช่วยป้องกันฟรีคิก แล้วมีจังหวะพัวพันจนโรดี้ทิ้งตัวล้ม ซึ่งทีแรกพอเทียนี่ผู้ตัดสินในสนามปล่อยให้เล่นต่อ แต่ห้อง วี เอ อาร์ ซึ่งนำโดยไมเคิลโอลิเวอร์ เรียกไปดูจอก่อนชี้จุดโทษแล้วเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ก็สังหารไม่พลาด เบิกสกอร์แรกให้กับเรือใบสีฟ้า อีแวนส์ได้กล่าวว่าผมไม่แน่ใจนัก แต่มันเป็นการตัดสินที่น่าผิดหวัง ซึ่งอีแวนลงคุมเกมหลังเต็มเวลา และอยู่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์ปัญหา มันคือจังหวะที่เห็นได้บ่อยในกรอบเขตโทษ และผมไม่คิดว่าฮอยลุนดึงเสื้อคู่แข่ง เพราะเขาใช้แขนข้างเดียวสัมผัสตัวโรดี้ ซึ่งคุณเห็นเหล่ากองหลังทำแบบนี้ประจำ อย่างไรก็ตามผมและทุกคนในทีมต้องเกิดความงงงวย เมื่อเห็นผู้ตัดสินได้รับแจ้งว่าเขาเป่าผิดพลาดอย่างชัดเจน แล้วถูกส่งต่อไปดูจอ วี เอ อาร์ นั่นทำให้ผู้ตัดสินต้องอยู่ในตำแหน่งที่ยากลำบาก จนแทบไม่เหลือทางเลือก นอกจากเป่าจุดโทษแก่แมนเชสเตอร์ซิตี้ เจมี่ คาราเกอร์กล่าวถึงจังหวะแมนยูเสียจุดโทษว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียจุดโทษอย่างค่อนข้างโหดร้าย ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ใช่ลูกฟาวล์แต่มันเป็นจังหวะที่เกิดขึ้นประจำในแทบทุกเกม โดยไม่มีการเป่าจุดโทษ ดังนั้นทุกทีมสามารถอ้างจังหวะแบบนี้เพื่อเรียกร้องจุดโทษได้ทั้งหมด ฮอยลุนตื่นตระหนกและใช้แขนข้างซ้ายดึงโรดี้ก็จริง แต่ภาพสโลโมชั่นก็ทำให้ทุกอย่างดูแย่ลง ปิดท้ายที่โอนาน่าสุดเซฟ แม้จะโดนยิง สาม ลูกในวันนี้ เซฟ เจ็ด ครั้งในเกมนี้ และ สี่ ครั้งที่เซฟในกรอบเขตโทษ เซฟจังหวะลูกโหม่งของฟิลโฟเดน ขัดจังหวะซ้ำสองของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ เซฟมหัศจรรย์จากลูกโหม่งของฮาแลนด์ ปัดลูกฟรีคิกของฮูเลียนอัลวาเรส บินปัดลูกยิงไกลทรงพลังของโรดี้ ถ้าไม่ได้โอนาน่า สกอร์น่าจะขาดกว่านี้นะ และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจ จารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ